อันยองฮาเซโอค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องคนรักชุมชนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวกันนะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่กาญจนบุรีเช่นเดิมเลยนะจ๊ะโอเคก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนก่อนเราจะไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเห็นรีสอร์ทของเราก่อนนะ
Okay.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่วัดถ้ำเสือนะจ๊ะวู้นี่สวยมาก เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาครึ่งทางแล้ววิทุกคนเห็นที่เขาเล่นกันตรงนั้นไหมน่ะ น่ะที่เขาลอยกันอยู่นะทุกคน ไปขึ้นไปต่อค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดถ้ำมังกรทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าจะมีอะไรสวยๆบ้างป่ะ พร้อมหรือยังคะกับบันไดแห่งนี้แล้วค่ะทุกคน เราขึ้นมาถึงแล้วอู้
ลูกมันเป็นมันเล่นกัน น่ารักอ่ะ
ทำไมขี้เล่นจังเลยอ่ะ
ฮัลโหลครับ ไหน
โอ้ยบ่อน้ำบ่อน้ำของปู่นคราชโอ้สาธุทุกคนน่ากลัวมากพ่อทำอะไรน่ากลัวจังเอาละค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะขอบคุณสำหรับแปดร้อยซับนะคะ